กลับมาแล้วค่ะในช่วงที่สองนะคะของรายการคุยกับดร.วัลลภค่ะเรายังคงเปิดสายนะคะให้คุณผู้ชมปรึกษาปัญหาหรือพูดเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นที่เราตั้งนั่นคือเรื่องของ Six Sense นั่นเองค่ะคุณเชื่อหรือเปล่าแล้วคุณมีความเห็นว่า Six Sense นั้นคืออะไรโทรเข้ามาพูดคุยได้นะคะหมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปดถึงเก้า ตอนนี้มีสายรออยู่ค่ะอาจารย์
อ่ะจริงเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณปลาใช่ไหมคะ
เอ่ออันนี้ ใช่ค่ะไม่ได้ถามเรื่อง
ค่ะ
Six Sense นะคะพอดี
ค่ะ
พอดีว่าเอ่อ พอจะทราบชื่อตาค่ะ
คุณตานะคะคุณตาขออนุญาตนิดนึงนะคะคุณตาต้องปิดเสียงทีวีค่ะแล้วก็ฟังจากทางโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
สายจะเสียงจะได้ไม่ดีเลยนะคะคุณตา
โอเคค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะคุณตาเชิญปรึกษาได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าเอ่อไม่ทราบว่าพอดีเปิดมาเจอแล้วเห็นเหมือนกับว่ามีคนที่ชื่อครูอ้อยท่านป่วยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเหมือนอาจารย์ท่านท่านมีวิธีการรักษาให้ ก็เลยเลยสนใจอะค่ะว่าจริงๆแล้วคือท่านท่านมีรักษายังไงหรือว่าต้องไปเข้าคอร์สยังไงเงี้ยค่ะ
ค่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยา
เปล่า ฮะเป็นเรื่อง
อืม
ตอนที่เป็นมะเร็งไม่ได้รักษาผมนะคือรักษากับหมอ แต่ครูอ้อยก็มามาหาผมเนี่ย มาคล้ายๆมาเสริมอะ
มาเสริมเหมือนแบบอ่ะ
มาเสริมพลังจิต
มีวิธีไหนที่พอจะช่วยให้เบาบางลง
นะ คือแทนที่จะเป็นเรื่องกายอย่างเดียว
ค่ะก็เป็นเรื่องใจด้วย
ก็มาเสริมเรื่องฮะแต่จริงๆมันเป็นจิตสระ
จิตสรีระ
คือคือเลือดลมอะไรเงี้ยมันจะมันจะดีหมดพลังพลังจิตดีอะไรเงี้ยนะ
อืม เป็นการ
คือใช้
อารมณ์
บำบัด
ใช้
ดีความ
ร่างกาย
พลังจิต
สุข
หรือเปล่าคะอาจารย์ใช้ว่าเป็นการบำบัดร่างกายบำบัด
ความสุข ไม่ไม่ไม่ใช่บำบัดร่างกายมันมันกายใจสังคมเลย
กายใจสังคม
และที่สำคัญคือจิตวิญญาณ
ค่ะคืออย่างนี้นะคะคุณตาคอร์สแรกเนี่ยที่ครูอ้อยได้เข้ามาร่วมกับโครงการของอาจารย์นะคะเป็นเรื่องของการหัวเราะบำบัดหัวเราะเพาะสุข
คือ
คือการหัวเราะของอาจารย์ไม่เหมือนหัวเราะแบบฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้อืม
อย่างน้อยรักษาของมะเร็ง ฮะ คือตอนนี้รักษามะเร็งคือรักษากับหมอของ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 ครูอ้อย แต่ ก็มีปัญหานอนไม่หลับ
ค่ะครูอ้อยจะมีปัญหานอนไม่หลับ
แล้วก็เดี๋ยวมาแก้นอนฮะนอนไม่หลับนะแต่จริงแล้วหัวเราะนี่ทำให้เป็นอันหนึ่งที่แก้มะเร็งได้อ่าอ่าไม่ใช่แก้มะเร็งมันสามารถทุเลา อาการโรคทุกโรค
อันนี้ไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ
เอ่อพอจะทราบว่าคุณตาให้ข้อมูลไว้ว่าเป็นเรื่องของเอ่อโรคพุ่มพวงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวลองฟังอาจารย์พูดไปก่อนนะคะเผื่อมันเกี่ยว
เป็นเป็นยังไงฮะอาการเป็นยังไง
เนื่องกันนะคะ
ก็เริ่มต้นก็คือจะมีอาการ เอ่อเป็นผื่นแพ้เป็นผื่นขึ้นก่อนนะคะแล้วพอไปตรวจเจาะเลือดก็จะคือเจอว่าว่าเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายทำร้ายตัวเอง
ครับ
ก็จะมีอาการเพลีย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเป็นโรคอะไรฮะ
ต้องนอน
ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง
ใครใครเป็นคนพูดประโยคนี้
คุณหมอ
คุณหมอหรือตัวเราพูดเอง
ใช่ ก็คือคุณหมอบอกค่ะก็คือโรค เอส แอล อี อะค่ะ
อ่าแล้วทำไมเรียกว่าภูมิคุ้มกันทำอะไรตัวเอง
ทำร้ายก็คือภูมิคุ้มกันมันมันแทนที่ว่ามันจะคุ้มกันเรา มันกลับมาทำร้ายเซลล์ของเราอะค่ะ
อ่าฮะอ๋อ
อืม
เราเราแปลของเราเองนะ
ค่ะ
ครับครับได้ครับ
แล้วยังไงต่อคะคุณตาเล่าต่อเลย
ก็ ช่วงแรกก็คือว่ารักษาด้วยสเตียรอยด์อาทิตย์หนึ่งแต่ว่าร่างกายรับไม่ได้อะค่ะก็คือบวมมากก็ต้องหยุดคุณหมอก็เปลี่ยนวิธีรักษา ก็ตอนนี้ก็คือรักษามาตลอดก็คือค่อนข้างโอเคก็คือเมนเทนมาแต่ว่ายังมีอาการประมาณแบบว่าปวดตามข้อแล้วก็
อ่าฮะ
โดนแดดร้อนมากเนี่ยก็จะเพลีย คือถ้าทำงานหนักมากอะค่ะหมายถึงว่าเริ่มเริ่มจะกลับมาทำงานคือจริงๆเราพักอยู่พักหนึ่งเลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอเริ่มกลับมาทำงานเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเริ่มใช้ร่างกายทุกวันใช้สมอง คือเดิมต้องต้องเรียนให้ทราบว่าเคยทำงานหนักมาก่อนหมายถึงว่า ทำงาน position ค่อนข้างสูงอะค่ะทำงานเป็นตัวแทนของ อ่าเป็นตัวแทนของประเทศสินค้าประเทศอื่นเลยอะค่ะก็คือจะดูแลในสินค้าในประเทศไทย
ค่ะทำงานหนัก
เพราะฉะนั้นก็คือใช่ค่ะก็จะค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูง
อืม ค่ะแล้ว
มันก็จะมีอาการเครียดเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยก่อให้เกิดเป็นโรคนี้ด้วยอะค่ะคือพักผ่อนน้อยด้วย
แปลว่าไม่ได้เกิดมาเป็นนะฮะ
เพิ่งเป็น
ไม่ได้เกิดมาเป็นค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้วคะณปัจจุบัน
ครับ
เป็นมาประมาณสามปีกว่าแล้วค่ะ
สามปีต้องขอโทษด้วยนะคะคุณตาอายุเท่าไหร่คะ
อายุสี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
อุ้ยสี่สิบเจ็ดเสียงไม่เสียงไม่ถึงเนาะเสียงเด็กมาก
<laughs>
เออเสียงเด็ก
เราเราเรารักษาไงฮะถ่ายเลือดหรือว่าใช้ยา
ไม่ต้องถ่ายค่ะแค่เหมือนกับว่าคุณหมอจะมีวิธีการรักษาก็คือว่าเป็นการกระตุ้นภูมิด้วยการใช้เข็มอะค่ะ
เข็ม
จิ้มไปตามค่ะตามตามคล้ายๆจุดของการฝังเข็มแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องฝังเข็มเพราะว่าพอดีร่างกายตอบสนองกับการรักษาแบบนี้
ฮะ
อืม
ค่ะ
ดีมากจำไว้คุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ถ้ารักษาด้วย กับหมอแล้วแต่เรากินยาแล้วแต่บวมเมื่อไหร่แปลว่าไม่ใช่นะ ต้องหยุดเลยนะฮะเมื่อไหร่หน้า
อ๋อไม่บวม
หน้า
คือเหมือน
บวมเฉพาะ
บวมมือบวมเนี่ย
เหมือนที่คุณตา
อาทิตย์แรกเท่านั้นที่คุณหมอลอง
เออเหมือนที่คุณ
ลอง
นั่นสิฮะ
ตาบอกอะว่าลองแบบแรกแล้วบวมแล้วก็หยุด
ก็คือต้องต้องหยุดคือคือลองเตือนคุณผู้ชมท่านอื่นนะ
อืม
ว่าถ้ากินยาหรืออะไรแล้วแต่มันบวมเมื่อไหร่แปลว่ามัน
ไม่ไม่เข้ากัน
ไอยาตัวนั้นแทบไม่ไม่เข้ากับเรานะมันทำมัน
อืม
ใช่ค่ะก็คือคุณหมอบอกว่าร่างกายไม่ตอบสนอง
ต้องทำอะไรตัวเอง ฮะ
อืม
กับการรักษาด้วยสเตียรอยด์ก็หยุดค่ะ
ครับส่วนนี้อันตรายต้องให้หมอ
อืม ตอนนี้อาการที่เป็นอยู่ก็คือพอทำงานหนักๆแล้วก็จะเกิดอาการขึ้นมาเป็นผื่นขึ้น ถูกไหมคะ
ไม่เป็นผื่นขึ้นเพียงแต่ว่าจะมีอาการ
ตอนนี้เป็นอะไรบ้าง
ปวดตามข้อ เพลีย
อืม
ตรงนี้คืออ้าวไหนๆทำงานมาระดับชาติซื้อ เอหุ้นเทสโก้เปล่า
ไม่ค่ะไม่เล่นการพนัน
อ่า อันนี้ไม่ได้พนันอันนี้ลงทุน เขา investment
<laughs> สำหรับในทางศาสนาพุทธ
ทั้งหมดแหละอ่ะ
เราเห็นเมืองไทยเล่นกันหมดศาสนาพุทธอะไร
เล่นการพนันกันหมดเลย
อืม
หวยเนี่ยหวยนี่เล่นกันทุกคนเลยอาจารย์
อันนี้มัน อ่า แล้วตอนนี้รู้เรื่องกองทุนของธนชาตเปล่า
เออ คุณน้อง คุณน้องเงียบเงียบเงียบ
เนี่ยทำงานระดับชาติไม่ ไม่มีเส้นเลยอ่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนอ่ะตอนนี้ตอนนี้ก็ยังทำงานแบบเดิมอยู่ไหมคะ
ไม่อะค่ะไม่ทำแบบไม่ทำงานหนักอย่างนั้นแล้วค่ะ
ไม่ไม่ทำงานหนักอีกแล้วอืมแล้ว
ค่ะ
ก็
ตอนนี้คืออาการมันทุเลาจากเดิมเยอะไหมคะหรือว่ามันทรงตัว
เยอะเยอะมากค่ะเยอะมากเพียงแต่ว่าเอ่อแค่เหมือนกับว่าดูในรายการแล้วเหมือนประมาณว่า คุณอ้อยแก คุยกับอาจารย์แล้วเหมือนกับดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองดูว่าถ้าจะมีวิธีการใดบ้างที่จะทำให้แบบหายขาดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันไม่มีกัดรู้คือจำไว้นะ ในชีวิตเราเนี่ยมี เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ไม่มีคำตอบ นะฮะเช่น โรคไม่รู้กี่ร้อยโรคกับแม้แต่หมอถ้าหมอจริงใจนะ เขาก็ตอบว่าไม่มีเหตุไม่มีไม่ไม่มีต้องมีสาเหตุ มันเกิดขึ้นมาเองอะนะฮะแต่จริงมันมีบางอย่างก็มีเหตุและผล นะฮะ เช่นถ้าเราเครียดเนี่ยเราเสียดายมากจริงนะ ถ้า เคยเข้าเรื่องพลังสมองผมก่อนนะป่านนี้คงไม่เป็นละ คือตรวจออกเลยว่าตอนนี้กำลังอีกที่ผมจะพูดต้องเข้าหัวเราะเนี่ย ว่ามีอาการเหล่านี้เปล่ากำลังขนลุกออกไปนะฮะก็คือโรคมันกำลังกำลังถูกกระตุ้นออกมาไงนะแล้วก็จะพอเรารู้ว่าตรงนี้กำลังอย่างเมื่อกี้ที่พูดอย่างว่าว่ารู้สึกคนหนึ่งกำลังแขนบวมเนี่ยอีกคนหนึ่งรู้สึกว่าเส้นประสาทกำลังเขารู้สึกได้เลยว่าสมองกำลังจะแตกเนี่ยทั้งที่ไม่ได้ไม่ได้เครียดในตอนนั้นนะ เขาเขาคือเซนส์ของเขาเนี่ยนะฮะ เราก็รีบป้องกันก่อน คือไอ้ร่างกายเรานะฮะมันจะเตือนเราต่อเวลา ว่าเขาจะเป็นแล้วจะไม่ไหวแล้วเช่นเราอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเพราะว่าไม่ไม่ไหวแล้วต้องหยุด นิ้วกระตุกมือสั่นใจสั่นเนี่ยนะนอนไม่หลับเนี่ยมันบอกแล้วว่ามันมีอาการผิดปกติ ร่างกายนี่คืออัจฉริยะมากนะมันมันมันรู้ต่อละมันมีเขาอัจฉริยะคือรักษาตัวมันเอง
ร่างกายเราก็มีเซนส์ของมันเองอยู่ด้วยอืม
ฮะก็คือเซนไง แต่ไอ้ความคิดเราเนี่ยโง่สุดเราไปคิดว่าไอ้เรื่องนี้สำคัญกว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าเช่นเราหิวเนี่ยร่างกายบอกว่าหิวละหิวละมันมันมันรู้สึกได้แต่ไม่ต้องคิดอ่ะ
อืม เขาบอกเดี๋ยวทำงานก่อน
ฮะแต่บอกไม่ได้ยังไม่เสร็จงาน
ยังไม่เสร็จงาน
ทำตรงนี้ก่อนก็เลยเป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะอะไรเงี้ยื
อ
นะฮะ
ม
เหล่านี้เป็นต้นแต่มันมันจะรู้ตัวบางทีมันไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้นอนห้าชั่วโมงกำลังดีบางวันต้องนอนเจ็ดชั่วโมงบางวันต้องสิบชั่วโมง
ร่างกายมันก็ต้องการในแต่ละแบบแต่ละวันไม่เหมือนกันมันบอกของมันเอง
มันบอก ไม่เหมือนกัน มันเป็นศิลป์มากมันเป็นเป็นเป็นเรื่องที่น่าเรียนรู้มาก
ค่ะ
เพราะถ้าวันนั้นเข้าเรื่องพลังสมองเมื่อก่อนที่เป็นโรคนะฮะก็คงป่านนี้ไม่มีปัญหา
แต่ตอนนี้ณเวลานี้
นะครับ ณเวลานี้ก็คือ
ทันไหมคะอาจารย์
คือถ้ามองอยู่อย่างนี้นะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่กรรมพันธุ์ไม่ได้เกิดจากไอ้ไอ้เรื่องของเลือดผิดปกติ
พันธุกรรม อืม
อย่างอย่างตั้งแต่เกิดเนี่ยพันธุกรรมนะฮะ
ค่ะ
นะแต่ว่าเกิดจากความเครียด เครียดจนทั้งทำให้ระบบไอ้ไอ้อันเนี้ยที่ว่าไอ I M I S เนี่ยคือ immune system หรือที่ท่านดรสาธิตชอบพูดว่าภูมิชีวิตนะแต่ภาษาแพทย์ว่าภูมิต้านทาน ถ้าภาษาอังกฤษว่า immune immune system นะครับพอระบบภูมิต้านทานไม่ดีนะเราก็ไอ้ไอ้ทำให้ไอ้เซลล์ที่เรียกว่าเป็น growth hormone มันจะพอภูมิต้านทานดีมันจะมีไอ้เซลล์จะงอกเงยงามขึ้นมาเรื่อย
อืมอืม growth hormone เป็นการเติบโตของฮอร์โมนค่ะ
นะเติบโต คือ G G H เนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
G H เนี่ยมันเติบโตขึ้นมามันก็ฮอร์โมนดีทำให้เลือดลมถ่ายเทดีอะไรเงี้ยแล้วก็ฮะ
ไหลเวียนดีอืม
อารมณ์ดีก็คลายเครียดด้วยนะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็คือเครียดจนทั้งทำลายระบบไอ้สลากาย ก็ทำให้เลือดลมผิดปกติเลยฮะ
อืม
แล้วไอ้การทำงานตรงนี้คือใช้สมองที่บอกว่าใช้สมองเยอะไหมเนี่ยมันทำให้สมองคือไม่ใช่ใช้เยอะในด้านของของถูกสัดส่วน ไปใช้สมองด้านซ้ายด้วยความคิดหรือเรียกว่าสมองของส่วนบนเนี่ยคือ neocortex นะฮะเพราะนั้นทำลายส่วนอารมณ์รู้สึกทำลายส่วนสัญชาตญาณนะฮะโดยไม่รู้ตัว ผมจะพยายามสอนเรื่องพลังสมองเนี่ยแล้วตอนนี้จะเข้าก็ไม่มีแล้วฮะก็ไม่รู้จัดเมื่อไหร่เพราะตามอารมณ์ผม
อืมต้องรอ แล้วแล้วอย่างนี้โครงการถัดไปเป็นโครงการเกี่ยวกับพลังจิตไปได้ไหมคะ
พลังจิตซึ่งถ้า ได้แต่ว่าต้องเรียนรู้อย่างรวดเร็วนะเพราะคนที่เข้าเรื่องพลังสมองเนี่ยมันจะ
มีเหมือนมีพื้นฐาน
มีมีพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม
นะฮะแต่ไม่พื้นฐานก็ลองเข้าไปดูอย่างน้อยก็เรียนรู้พยายามตามให้เขาทันนะเพราะฉะนั้นจำไว้คุณตาถ้าเลือดลมตัวนี้ไม่ดีถ้าคุณหมอรักษาตัวนี้ดีรักษาต่อไปนะฮะแต่ส่วนใหญ่ในวงการแพทย์เขาจะเรียกว่าเป็นแพทย์เป็นโรคที่รักษาไม่หายนะครับแต่ตอนนี้ในทั่วโลกโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยคนอเมริกันเขาเลือกแพทย์ทางเลือกอะว่า alternative medicine เนี่ยถึงหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคือแพทย์ทางเลือกมีผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาของคนเอเชียภูมิปัญญาของตอนทางตอนออกกลางอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า อืม
อะไรเยอะแยะหมดนะมารวมกันเป็นหนึ่ง
แล้วแต่ที่จะเลือก
ครับ
อืมนะคะอย่างนี้คุณตาคะ
นะ
ถ้ามีโอกาสและมีเวลานะคะ ก็ไปร่วมโครงการนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเหนื่อยมากเกินไปคือ
ขึ้นเบอร์อยู่ที่หน้าจอนะคะคุณตา
Chronic Fatigue Syndrome แล้วทำให้เลือดลมผิดปกติ
คือ
ยังไงคะ
โครงการมหัศจรรย์แห่งพลังจิตเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องลองเข้าดูแต่จะเสียเปรียบคนที่เข้าเรื่องพลังสมอง
คือจริงๆมันเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นลำดับมาที่อาจารย์ที่อาจารย์ได้เรียงเอาไว้ก็มีเรื่องของหัวเราะ
ฮะเป็นลำดับมา
แล้วก็มีเรื่องของพลังสมองที่จะกระตุ้นได้ ซึ่งฟุกก็คิดว่าพลังสมองน่าจะตรงกับคุณคุณตามากๆแต่ว่าพอดีว่ามันผ่านมาแล้ว
ตรงมากสุดฮะแต่ตอนนี้พอตรงตรงนี้ต้องเข้าโครงการไอ้เรื่องพลังจิตละรักษาละ
ถ้าเกิด ตอนนี้อาจารย์กำลังจะจับพลังจิต คุณตาก็อาจจะต้องมาเข้าพลังจิตก่อน
ครับ
อืม
วันนั้นก็จะแผ่พลังจิตแล้วคุณคุณจะรู้เลยฮะว่าไอ้โรคตรงนั้นมันอยู่ตรงส่วนไหนที่เป็นจุดจุดที่ลามมันนะฮะ
อ่า แล้ว
อืม
แล้วก็ไปแก้เอง
ที่อาจารย์จะมีวนกลับมาใหม่ไหมคะ
ไม่มีเมื่อกี้บอกแล้วไงสิบหกปีแล้วไม่ได้สอน
ไม่มี
ก็
และผมเป็นคนที่ไม่ใช่อยู่จะสอนใครง่ายๆนะฮะ
อื
แล้วแต่อารมณ์ผมฮะแต่ไม่ได้ไม่ใช่เป็นคนอารมณ์แปรปรวนนะ
ใช่บางจริงๆแต่ว่าแล้วแต่อารมณ์จริงๆตอนนี้
คือผมมีความสุขก็ทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำ
คุณตาแอบเมาส์ตอนนี้คืออาจจะยังไม่มีเดี๋ยวแล้วแต่อารมณ์ถ้าเกิดแบบคุณตาไปถึงแล้วไปตื้ออาจารย์เยอะๆไปตื้อเยอะๆเลยพอไปถึงโครงการพลังจิตเนี่ยแล้วไปตื้ออาจารย์เลยเปิดเถอะเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้
ฮะคือเยอะจะ ฮะอาจจะทำ เมื่อสะกดจิตเนี่ยก็ช่วยได้
จริง
แต่ถ้าคือเข้าไปของพลังจิตเนี้ยก็สามารถไปเรียนรู้
ฮะเรียนรู้โดยตรงเลยฮะเรียน
อ่า
ๆได้คุณตาสะดวก
รู้ตรง
เรียนรู้
มาไหมคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นวันอาทิตย์
ฮะแต่ต้องรีบจองด่วนจีเลยนะเพราะอันนี้ผมจะไม่ให้เกินแน่นอนนะฮะ
ก็อาจารย์รับยี่สิบห้าคนเท่านั้น ค่ะ
และรับรองโครงการนี้เกินแน่นอนคนจะ
รับกี่
รับยี่สิบ
รับกี่
โถม
ห้าคน
คนนะคะ
ยี่สิบห้าคนเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอจบรายการปุ๊บนะคุณตาโทรไปที่หมายเลขศูนย์
ค่ะ
แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้าพันนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้าพันนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงไปสำรองที่นั่งนะคะ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่โรงแรมอริสตันถนนสุขสมศรีเดี๋ยวพอฝากฝาก
อย่างนี้ต้องขอบคุณคุณตามากๆเพราะว่าเวลาใกล้หมดแล้ว
ฝากอี
ค่ะ
เอ่อการปฏิบัติสักสามอย่างนะฮะ
ค่ะฝากให้คุณตาทำ
อันดับแรกนะสำคัญมากนะฮะจะต้องนอนเพียงพอนะฮะ
อืม
โลกนี้ต้องนอนพอเพียง
ใช่ค่ะอันนี้ทราบค่ะ
ใช่นะฮะอ๋อแค่แค่บอกอ่ะ
ค่ะ
ถ้านอนไม่พอนี่ระบบภูมิคุ้มกันเสียเลยทีนะฮะ
ไปเลย ยิ่งมาเลยอ่ะข้อสองค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะถ้านอนไม่พอนี่จะแบบ
ยิ่งไปเลย
เหมือนคนเหมือนเหมือนหุ่นยนต์แฮงก์นะคะ
เออ
ฮะ
อ่ะ
คือตรงตรงนี้สำคัญว่าคือคนเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้เด็กหนุ่มสาวเนี่ยไม่เข้าใจค่าค่าเวลา
นอนตอนเช้า ทำเล่นเฟซบุ๊ก
ไม่ยอมนอน
นอนตอนเช้า
นะเล่นอะไรแล้วแต่บางทีดูโทรทัศน์ที่คนไข้ผมเยอะเลยนะ
อาจารย์ก็เป็น
สอง จะต้องมี ไม่มีมีแต่บางทีเล่นแอปแอปกับคนบางคน
<laughs>
สองจะต้อง จะต้องมีความสุข
อืม
หาอะไรก็แล้วแต่มีความสุข
ทำให้มีความสุข
ครับทำอะไรมีความสุข
อืมอย่าอย่าให้ทำให้ตัวเองมีทุกข์ไม่เอาไม่เครียดไม่อยู่กับความทุกข์อ่า
อ่ะ
อ๋ออันนี้โอเคค่ะเพราะว่าเอ่อฝึกเจริญสติมาค่ะ
ไม่
เอออ่ามีความสุขไป
เจริญสตินั่นคือเขาจะพูดเนี่ยเจริญสติของคุณทำไงฮะ
ก็ถ้าเราเข้าใจแก่น ของศาสนาพุทธว่าสิ่งใดเกิด มันก็จะดับลงไป
อันนั้นไม่ได้เจริญสตินะฮะ
อ่าหมายถึงว่าเจริญสติอันนี้คือเข้าใจแก่นของศาสนาค่ะ
คุณทำไงฮะ ไม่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 ใช่เลยฮะไม่ใช่เลยฮะ
ก็เลยทำให้เรารู้ว่าอะไรมันสิ่งที่มันเกิดมันเกิดจากอะไร
คนชุดคนมักจะนึกว่าเข้าใจการศาสนาไม่ใช่เลยครับ ศาสนาพุทธไม่เคยบอกว่าให้ให้ ให้เข้าใจคือรู้ถึงธรรมชาติ ปรับตัวเข้าธรรมชาติ คือพุทธธรรมไงฮะ
อืม
เพราะนั้นเจริญสติ
ก็ใช่ค่ะเข้าใจว่าเออคือ
เอารูปธรรมเจริญสติคือยังไงฮะ
ต้องเข้าใจธรรมชาติ เจริญสติก็คือว่าคือรู้ รู้ว่าเรากำลังทำอะไร
อืม
เช่นยังไงอ่ะรู้ว่าทำอะไร
แล้วก็รักษาศีลห้าให้พยายามอยู่ในศีลห้าให้ได้
อ่าถ้าศีลห้าคุณจะ
คือไม่ใช่ว่าจะต้องรักษานะคะแต่ทำให้เป็นปกติ
ถ้าคุณถือศีลนะฮะเมื่อไหร่คุณจะผอมนะ รู้เปล่า ผอมมากไม่ได้นะเพราะ
โลกนี้ผอมมากไม่ได้
มัวแต่มือถือศีลอยู่มันก็ไม่มีมือหยิบ
อืมอ่ะ แล้วมี
อ๋อไม่ไม่
กับข้าวกิน
ไม่ใช่
ได้ผอมค่ะ
อาจารย์เขาอาจารย์เขามุกเล่นว่าข้อที่สามเนี่ยเลยค่ะอาจารย์
คือมือถือศีลไว้มันก็มันไม่มี
อ่ะ ไม่ได้มีมือหยิบของกินอืมจ้า
ไม่ช้อนส้อมให้เดี๋ยวกิน และความสุขความสุขคืออะไรเอาเล่นมุกเล่นเล่น
ความสุขคืออะไรคะคุณตา
เดี๋ยวเจริญสตินะอย่างของหลวงพ่อเทียนนะฮะจะใกล้เคียงกับผมเนี่ยคือท่านจะให้โบกมือเนี่ยวันนั้นก็มีใกล้เคียงมากกับที่ทำให้รูปไอ้ของของไม่ดีออกจากท้องกับอกนะฮะนะที่ที่หลวงพ่อเทียนนะนะ
อืม โอเค ค่ะ
นี่เจริญสติแต่ของของหลายหลายองค์เยี่ยมมากนะฮะในเมืองไทยคือก้าวซ้ายรู้สึกก้าวขวารู้ตัวเช่นของของพุทธทาสของ
อืม ค่ะ
เอ่อทิศทักขันอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
นะอันนี้คือหรือคุณแม่สิริเนี่ยสุดสุดยอดของเจริญสติ
ค่ะ อ่ะ
แต่ไม่ใช่เจริญสติคือคิดนะฮะ
ต้องทำด้วย
ต้องต้องคือทำอย่างเดียวเลยฮะ
ค่ะอ่ะ
ปฏิบัติธรรมเลย
คุณตาวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณคุณตามากๆนะคะ
เดี๋ยวถามก่อนความ
ค่ะ
ค่ะ
สุข
ความสุขคืออะไรอ่ะตอบก่อนตอบก่อนเลย
ความสุขวันวันที่เราจะมีความสุขคือต้องยังไงฮะ
ถ้าทำถ้าให้มีความสุขทำไงคะ
ก็ไม่ทุกข์เลยค่ะ
เออ
อ่าพูดง่ายๆขอผ่านวันพฤหัสไปก่อน
จ้าไม่มีวันศุกร์อ่ะมันจะมีเหมือนเออ ขอบคุณคุณตานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นะคะเอาคุณผู้ชมท่านใดสนใจโครงการของอาจารย์นะคะโครงการมหัศจรรย์แห่งพลังจิตนะคะจัดขึ้นที่โรงแรมอลิสตันซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะคะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะเป็นวันอาทิตย์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทสำรองที่นั่งนะคะ ยี่สิบห้า ท่านเท่านั้นค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า พัน ป่านนี้คงเหลือห้าเหลือห้าที่นั่งแล้วมั้ง
ครับผม เขาในวันเมื่อวันที่เขาจองเกือบสิบที่แล้วสิบกว่าที่แล้ว
นั่นไงต้องรีบโทรไปนะคะใครสนใจรีบโทรไปเลยจบรายการนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า พัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นเรื่องตุ๊กตายางใช่ไหมอาจารย์สัญญาแล้วนะ
แล้วแต่แล้วแต่
<laughs> เดี๋ยวมีคนคอยดูอ้าววันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณขอให้มีวันศุกร์นะฮะผ่านมาพฤหัสไปก่อน
ค่ะมีวันศุกร์ต้องผ่านพฤหัสไปก่อนนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอให้มีความสุขครับ